ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ มากันกับคลิปที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะคะ เปิดคลิปมากันโดยใช้มือถือนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วหน้าหน้าคือไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็ขี้เกียจแต่งหน้านะคะ <laughs> เราก็เลยใช้ฟิลเตอร์นะคะในการช่วยชีวิตนะคะ โอ้โห ต้องขอขอบพระคุณฟิลเตอร์ ไอ จี มากเวอร์ คือแม่อ่ะเอาเป็นว่าช่างมันนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามากันเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะกับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับของกินนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แน็กอยู่บ้านนะคะ แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวนเวียนอยู่กับการกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะคะ นะเลยทำคลิปนะคะมานำเสนอเมนูชีสนะคะ ที่ทำได้ง่ายนะคะ อยากจะมานำเสนอมากๆเพราะว่ามันอร่อยมากนะทุกคนนะ แล้วก็อาจทำได้ง่ายนะคะ หาซื้อได้ง่ายนะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะนะคะ แถมออกมาอร่อยอีกด้วยเลยนะคะผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีเมนูไหนบ้างแล้วก็ทำอย่างไรบ้างค่ะ
มากันที่เมนูแรกนะคะ ก็คือขนมปังไก่อบชีสนะคะ ชีสที่แน็กใช้เนี่ยก็เป็นชีสที่สั่งมาจาก Shopee นะ เป็นชีสมอสซาเรลล่าชีสนะคะ วัตถุดิบนะคะมีขนมปังเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำขนมปังมารีดนะคะ โดยที่เออเราก็จะใช้แก้วนะคะ ใครที่มีอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ก็ใช้อุปกรณ์ที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถ adapt โดยการใช้แก้วได้นะคะ พอรีดให้มันบางเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาใส่ถาดฟอยล์นะคะ พับๆลงไปค่ะจากนั้นนำไก่ที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างไก่อบไก่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ บีบซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซอสมัสตาร์ดนะคะ จะใส่มายองเนสก็ได้นะคะ ปรุงตามใจชอบเลย จากนั้นเราก็โปะด้วยชีสค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำไปเข้าหม้อทอดนะคะ หรือว่าจะเป็นเตาอบก็ได้นะคะ ของแน็กเนี่ยใช้หม้อทอดนะคะ ที่เป็นอุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะและเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย อร่อยมากทุกคน คือมันแบบแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นก้อนขนมปังน่ารักปุ๊กปิ๊กมีความกรุบกรอบนะคะ แล้วก็มีชีสอยู่ข้างบนเนาะ คือดีคืออร่อย กินแล้วให้ความรู้สึกคล้ายๆกระบับนะคะ หรือแบบว่าพวกพิซซ่านิดนิดนึงอะไรแบบนี้ แถมเป็นเมนูที่ไม่มีน้ำมันด้วยนะคะ ก็ถือว่าใครที่กำลังไดเอทก็สามารถทานได้นะคะ
อืม
มากันกับเมนูที่สองนะคะ ปังดาวชีส อันนี้ทำง่ายแบบง่ายที่สุด ใครทำไข่ดาวเป็นก็คือทำได้นะคะ อย่างแรกเลยนำขนมปังมาวางนะคะ แล้วก็ทอดไข่ดาวค่ะ โปะไข่ดาวลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงเลยบีบซอสมะเขือเทศมายองเนสซอสพริกมัสตาร์ดอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ และเราก็หั่นชีสเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็โปะลงไปเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ซึ่งไมโครเวฟเนี่ยก็ใช้ไฟแรงสุดนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ จะเห็นได้เลยว่า โอ้โห ชีสมีความเยิ้มละลายแบบน่ากินมาก อันนี้เมนูนี้คือง่ายจริง ง่ายแบบง่ายไม่ไหว พอเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดีงาม น่ารับทานมากนะคะ อ่ะไหนลองชิมหน่อยสิ
อย่างดี หืม ฟังเสียงกินแบบเรียวๆนะฮะ
ทำเยอะเปล่า
อืม เยี่ยม
เมนูที่สามนะคะกับคอร์นด็อกร้อนๆชีสยืดๆนะจ๊ะ อย่างแรกเลยนะคะ เตรียมขนมปังนะคะ ก็นำมารีดเหมือนเดิมค่ะ รีดให้แผ่นบางนะคะ ต่อมาเตรียมวัตถุดิบอื่นๆนะคะ ก็คือไข่ไก่นะคะ ตีไข่ไก่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเกล็ดขนมปังนะคะ มีทั้งแบบละเอียดแล้วก็แบบหยาบนะคะและชีสค่ะ ชีสเราก็จะตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมยาวๆนิดนึง แล้วเราก็ทำการห่อนะคะ ใช้ขนมปังห่อให้เรียบร้อยนะคะ ห่อให้มิดชิดเลยนะคะทุกคนนะ อย่าให้มีช่องว่างนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อย ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทอดไปแล้วอาจจะเกิดการทะลักออกมาได้นะคะ ฉะนั้นขั้นตอนนี้เนี่ยก็สามารถใช้ไข่นะคะ ในการช่วยแปะๆโปะๆเป็นเหมือนกาวได้นะคะ ทุกคน พอได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยเราก็นำไปชุบไข่นะคะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังแบบละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นก็ชุบไข่อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็นำไปชุบเกล็ดขนมปังที่เป็นแบบหยาบอีกทีหนึ่งค่ะเมื่อชุบเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปทอดนะคะ เป็นไฟกลางนะจ๊ะ อ่ะ ก็ทอดจนกว่าจะได้สีเหลืองประมาณนี้เลยนะคะ แบบว่าเออกำลังดีนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังไหม้กันนิดหนึ่งนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ปรุงรสเหมือนเดิมเลย จะซอสไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ส่วนตัวของแนทเนี่ยชอบซอสมัสตาร์ดมากขาดไม่ได้ นี่จ้ะ แล้วเราก็จะได้ชีสยืดๆแบบนี้เลยนะคะ
อืม ชีสเต็มดีมาก ชีสคือดีอ่ะ
สำหรับเมนูที่สี่นะคะก็คือต๊อกบกกีชีสจ้ายั่วๆเลยนะคะมาค่ะอันดับแรกนะคะไปซื้อต๊อกบกกีที่เป็นสำเร็จรูปมาค่ะเพื่อความง่ายนะคะอันนี้แน็กซื้อมาจาก Tops ซูเปอร์นะคะราคาประมาณเจ็ดสิบบาทได้นะคะก็อ่ะแกะนะคะแล้วก็อ่ะทำการส่วนผสมนะเทส่วนผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปนะประมาณเกือบเท่าเส้นได้นะคะแล้วเราก็นำไปเข้าไมโครเวฟค่ะอยู่ที่ประมาณสองนาทีครึ่งได้นะคะแต่ว่าตอนที่แน็กลองเนี่ยแน็กรู้สึกว่าเส้นมันยังไม่ค่อยที่จะสุกเท่าไหร่นะคะแน็กก็เลยเอาไปต้มต่อด้วยเลยนะคะซึ่งตอนที่ต้มเนี่ยแน็กก็ได้มีการใส่เนื้อหมูไปด้วยนะเพราะว่าเอ่อรู้สึกว่าต้องการโปรตีนนิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะมีแต่แป้ง เมื่อได้ต๊อกบกกีแล้วนะคะเราก็นำชีสนะคะมาหั่นนะคะแล้วก็วางโรยไว้ข้างหน้าเลยค่ะจากนั้นนำไปเข้าไมโครเวฟเหมือนเดิมค่ะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งนาทีก็ได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะได้ชีสเยิ้มๆละลายฉ่ำๆบนหน้าต๊อกบกกีของเราค่ะบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะคะจะใช้วิธีนี้กับมาม่าเกาหลีก็ได้นะคะอร่อยเหมือนกัน ทุกคน ให้ดูให้ดู
เป็นยังไงครับมัม
มันดีมากเพื่อน
เราแสบหน้าจอวะ
ร้อน และสุดท้ายกับเมนูข้าวโพดชีสยืดๆค่ะก็อย่างแรกนะคะเตรียมข้าวโพดนะคะแล้วก็มีเนยจืดนะคะนำเนยไปละลายให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาโรยใส่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเหมือนเมนูข้าวโพดอบเนยนะคะนะที่มีชีสนะคะจากนั้นใส่น้ำตาลค่ะแล้วก็ใส่นมลงไปนะคะจะเป็นนมจืดนมข้นหวานก็ได้นะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะและอย่าลืมใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะจะได้รสชาติเค็มเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะก็เออเหมือนทำข้าวโพดอบเนยนั่นแหละนะ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะทำการนำไปใส่นะคะถาดฟอยล์นะคะแล้วก็ใส่ถ้วยนั่นเองนะคะและ step เดิมเลยค่ะก็คือนำชีสนะคะมาโรยมาโปะไว้ด้านบนนะคะจากนั้นก็นำไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าหม้อทอดค่ะผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คืออันที่เข้าไมโครเวฟเนี่ยก็จะมีความเป็นชีสที่ละลายนะคะจะไม่ได้เป็นชีสที่มีความไหม้เท่าไหร่นะคะส่วนหม้อทอดนะคะก็จะได้ชีสที่มีความเนื้อไหม้นิดนึงนะคะกรอบด้านนอกนะคะอ่ะก็จะได้ความต่างประมาณนี้เนาะแต่รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยพอๆกันเลยค่ะทุกคนคือมันดีมากนี่ก็เป็นของหวานอีกอย่างหนึ่งที่โอเค love เลิศไปลองทำดูนะคะ